เย็นๆแบบนี้หิวข้าวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ค่ะ เนี่ยอ่านข่าวเสร็จต้องไปแล้วเนี่ย <laughs> ค่ะ
ไปที่ ร้านป้าแดงข้าวแกงปักษ์ใต้ค่ะในจังหวัดขอนแก่นเรานี่เอง
ค่ะ
ยืนยันว่าจำหน่ายราคาเดิมเพิ่มเติมคือแบบเติมข้าวไม่อั้นด้วยแม้อยู่ในช่วงโควิด -19 แบบนี้แล้วก็ข้าวของวัตถุดิบขึ้นราคาก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนไปด้วยกันค่ะ บรรยากาศที่ร้านป้าแดงข้าวแกงปักษ์ใต้ค่ะถนนมิตรภาพตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะทุกวันก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดสายเลยเนื่องจากที่นี่ยังคงขายอาหารในราคาเดิมค่ะข้าวแกงราดข้าว1อย่างราคา35บาทข้าวราดขออภัยค่ะราดข้าว2อย่างราคา40บาทราดข้าว3อย่างราคา50บาทราดข้าว4อย่าง60บาทแล้วก็ถ้าสั่งเป็นกับข้าวอยู่ที่ 40-50 บาทค่ะ
ค่ะ
โดยมีเมนูให้เลือกกว่า30เมนูเลยค่ะพี่แนนโอ้โหจุกๆแบบจุใจเลย
โอ้โฮเยอะมาก ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแกงไตปลา ปลาราดพริกไข่พะโล้
ค่ะ
พะแนงแกงเหลืองไข่ลูกเขยแกงเขียวหวานคั่วกลิ้งต้มจืดเป็นต้นค่ะซึ่งก็เน้นไปทางตามชื่อร้านเลยเป็นป้าแดงข้าวแกงปักษ์ใต้นั่นแหละค่ะใครที่
ค่ะ อืม
ชอบอาหารรสชาติจัดถึงใจถึงเครื่องก็ไปร้านนี้ได้เลยนะคะแล้วก็อีกทั้งทางร้านเนี่ยกลัวลูกค้าไม่อิ่มก็สามารถเติมข้าวเพิ่มได้อีกค่ะแล้วก็มีน้ำพริกกะปิผักสดให้เลือกรับประทานได้แบบไม่อั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แม้อยู่ในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั้งโควิดแล้วก็เรื่องของข้าวของขึ้นราคาเนี่ยแต่ว่า ก็จะทำอาหารที่ไม่ขึ้นราคาตามเดิมเพราะว่ายืนยันว่าจะไม่ขึ้นราคาอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะนางน้อยกั้วพาณิชย์นะคะเจ้าของร้านป้าแดงข้าวแกงปักษ์ใต้ค่ะก็ได้บอกว่าช่วงสภาวะเศรษฐกิจแย่แบบนี้นะคะอยากให้ลูกค้าได้รับประทานแบบอิ่มท้องค่ะตนเองก็รู้สึกดีใจที่มีส่วนช่วยเหลือไงน้องเมย์ขายราคาถูกนะคะ
ค่ะ อืม
ทั้งขายทั้งแจกทั้งแถมพี่แนนชอบอะไรรู้ไหมชอบผักไม่อั้นค่ะ
อ๋อ
<laughs> ถึงจะได้กำไรนิดหน่อยนะคะช่วงอากาศร้อนก็จะมีการบริการชงน้ำหวานให้ด้วยนะ
โอ้โฮ
ไปฟังเสียงของป้าน้อยกั้วพาณิชย์หน่อยค่ะ
คือว่าเศรษฐกิจมันแย่ไง ถึงก็เลยให้ลูกค้ากินอิ่มทานให้อิ่มก็ ดีใจลูกให้ลูกค้ากินอิ่มป้าก็ดีใจด้วย
แล้วมีความคิดว่าจะมีการขึ้นราคา
ไม่ขึ้นหรอก ไม่ขึ้น เพราะ มันบอกให้มันแล้วแต่คนไงแต่ว่าป้าให้เขากินอิ่มป้าก็ ดีใจไง ดีใจได้ช่วยจุดๆนี้ด้วย คือว่ามัน เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้มันมีการเห็นแก่ตัวไง
ค่ะด้านลูกค้าที่มารับประทานบอกว่ามารับประทานร้านนี้เป็นประจำเพราะว่าสะอาดอร่อยแล้วก็ถูกปากค่ะแถมยังจำหน่ายราคาเดิมได้ปริมาณเยอะด้วยแล้วก็ยังมีน้ำพริกผักสดให้รับประทานฟรีอีกด้วยค่ะเหมาะกับมนุษย์เงินเดือนอย่างตนเองมากเดี๋ยวไปฟังเสียงลูกค้าประชาชนกันค่ะ
ก็รวดเร็วค่ะแล้วก็อร่อยแล้วก็ราคาถูก ค่ะ
เป็นไงคะแบบนอกจากแบบข้าวแกงแล้วคะแบบยังมีแบบอย่างอื่น
ใช่ใช่ค่ะมีผักมี จะมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยฟรีที่เป็นแบบว่าเขาทำมาเป็นเหมือนของใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอร่อยรสชาติจัดจ้านค่ะ
คิดว่ายังไงคะร้านเนี้ยยังคงราคาเดิมในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ก็ดีค่ะก็คือให้เป็นเหมือนมนุษย์เงินเดือนที่แบบว่าราคาเข้าถึงได้ง่ายนะคะแล้วก็ได้เยอะแบบเพิ่มข้าวอะไรอย่างงี้ก็เพิ่มได้
ข้างบน ยังไม่